สวัสดีครับหมูทดลองครับวันนี้1 ธันวาใช่ไหมใช่ครับเวลา 9:30 นะครับผม เดี๋ยวผมต้องออกไป วางบินแถวพญาไทอีกแล้วครับไปพญาไทบ่อยมากนะครับ อากาศดีมากนะครับช่วงนี้นะครับอากาศเย็นๆนะครับ กี่องศาไม่รู้ครับแต่ว่าเย็นมากน่าจะประมาณ20กลางๆหรือปลายๆมั้งครับผม เย็นดีนะครับเย็นสบาย วันนี้มีคนไปส่งที่สถานีรถไฟให้ด้วยครับ <laughs> เอ้ ขอบคุณครับ เลื่อนมาเลื่อนไปเยอะเลยนะ โอเคครับขอบคุณครับคุณคิงครับ ขอบคุณมากครับผมคิง ขอบคุณครับ คิงครับคิง
Going down.
<laughs> ในลิฟต์อีกแล้วครับ เสร็จภารกิจแล้วครับวางบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มุ่งหน้ากลับบ้านครับ มื้อเที่ยงวันนี้ครับ เป็นเกี๊ยว อย่างเดียวครับไม่มีเส้นครับ เรามาหลงนะครับเนี่ย น่าจะอยู่แถวนนทบุรีครับตอนนี้นะครับ เขียนว่าจตุจักรนะครับ <laughs> ไม่รู้แม่งอยู่ตรงไหน ขับไปเรื่อยๆครับวันนี้มาส่งอาหารปลานะครับอาหารปลา นะแม่อาหารปลานะครับ อาหารปลา นี่ทางรถไฟน่าจะเป็นทางด่วน ใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมไม่เคยรู้เลยอ่ะ ไม่คุ้นเคยเลยนะครับ โอ้มีสถานีรถไฟสวยด้วยครับนี่อะไรเนี่ย โอ้โห กรุงเทพเป็นอย่างนี้แล้วหรือ มีที่จอดรถด้วยนะครับ ยังไม่เปิดเป็นทางการมั้งครับไม่แน่ใจ บอกว่า ทางด่วนพระราม 7นะครับ เดี๋ยวผมขอดู Google Map ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับหมูทดลองครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม มีน้องคนนึงถามมาเรื่อง มือนะครับ มือเป็นไรไม่รู้ครับไม่รู้สาเหตุนะครับ เพราะว่าผมไปหาหมอแล้วด้วยนะครับ แล้วก็หมอเขาบอกว่าน่าจะเป็น อะไรนะไวรัสนะครับเขาก็ให้ยามาชุดหนึ่งนะครับ ผมกินมันก็ไม่หายนะครับ มันเป็น2ครั้งครับ คือคันนะครับ ตอนครั้งแรกเลยคือคันมากคันมากนะครับแล้วก็เกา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 ก็ไม่หายเป็นดำๆอย่างเงี้ย ครั้งที่2ก็เป็นที่เดียวกันนะครับ ผมนึกว่าโดนแมลงกัด แต่คุณหมอบอกว่าไม่น่าใช่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเป็นยังไงนะครับ ก็ครั้งที่2ก็คันนะครับ แล้วก็ เห็นมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนช้ำในอ่ะ ผมก็เลยเอาเข็มไปเจาะนะครับ ไปเจาะเสร็จแล้วก็ โอ้โห เลือดดำๆเลยครับ เลือดดำๆไม่ออกมาเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้หาย ไอ้แผลมันหายแล้ว แต่ว่า ยังเป็นอยู่นะครับ มีใครทราบไหมครับว่าเป็นเพราะอะไรยังไงนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผม ขี้เกียจไปหาหมอด้วยครับ เนี่ยครับ ยังไม่หายดำๆนะครับ แต่ว่าไม่คันแล้ว ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ไม่รู้สึกอะไรแล้ว แต่ว่าพอ ถ่ายแล้วมันจะติดไงครับนะครับ ก็เป็นอะไรไม่ทราบ <laughs> ไม่รู้เหตุผลนะครับ แล้วก็น้องกาฟิลนะครับ ถามมาว่า พี่สนใจเรื่องเฮียนะครับพี่เฮียสนใจเรื่อง ขายตรงหรอ นะครับ เดี๋ยว อันนั้นเอาไงดีนะ มันจะยาวนะครับ มันจะยาวคุยแล้วยาว ก็คือเรื่องมันนานมาแล้วนะครับผมก็ทำ ขายตรงมาละ หลายอันแล้วนะ หลายอันแล้วนะครับ คือ <coughs> ณตอนนี้สนใจครับ สนใจอยู่ ก็เลย คิดว่า จะหาทำอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็คืออย่างนี้ครับ เอา คร่าวๆแล้วกันนะครับเอาทำพยายามทำให้มันสั้นนะครับ ตัดต่อให้มันสั้นๆแล้วกัน ก็คือผมไปเจอ แบตหมดอีก ไว้วันหลังแล้วกัน <laughs> โอเค วันนี้ก็มีสั้นๆนะครับ เพราะว่าคิดว่าจะ พักผ่อนนะครับ เพราะว่าพอดีผมไป แถว นนทบุรีนะครับ แล้วก็ไปแถวสะพานพระราม 7ด้วยมั้ง นะครับ ไปส่งอาหารปลามา ก็เลย เพลียๆนิดๆนะครับผม ก็เดี๋ยวตัดต่ออะไรเสร็จก็คงจะนอนแล้ว แล้วเรื่องขายตรงนี้เดี๋ยวผมไว้มาอธิบายอีกทีหนึ่งวันอื่นละกันนะครับผม โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกทีกับหมูทดลองนะครับผม ไว้ไว้ さよならまた明日。